หรือยัง
เริ่มแล้ว
โอเคครับก็ คำถามแรกครับผมเอ่อความเดือดร้อนนี้คือเป็นยังไงบ้างครับเกิดอะไรยังไง
อ๋อครับ ตอนนี้ก็ เข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ทาง ระบบประปาของบ้านไร่ศิลาทองก็เกิดปัญหา ในเรื่องของหินปูนนะครับ หินปูนไปอุดตัน ตัว submerse หรือว่าตัวดูดน้ำนะครับ ทำให้การทำงานของ ตัวดูดน้ำ ดูดน้ำได้ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ก็ ประคับประคองให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำครับ ก็ พอดีก็มีทางมรบสามสองนะครับ ได้ มีโครงการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ก็ เอาน้ำมาเติมเต็มให้กับชาวบ้านนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึงนะครับจำนวนหลังคาเรือนก็ประมาณสี่ร้อยกว่าหลังคาเรือนครับ ตอนนี้ก็ ขอขอบคุณทางท่านผบมทบสามสองนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ ช่วยแก้ปัญหาในช่วงวิกฤตภัยแล้งนี่ครับให้รอดพ้นได้นะครับ ก็ชาวบ้านไร่ก็ฝากขอบคุณมาครับ ขอบคุณครับ